หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ไอ ดี เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางถูกแสนถูก และมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่าย ถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย ห้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ Channel Artornative นะ และนี่คือเกม onepiecebountyrush นะครับผม สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะ ขอขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะ ปุ่มเล็กๆของคุณนะนะมีความหมายสำหรับการทำช่องของผมมากเลยทีเดียวนะครับ โอเคน้องคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง อี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะที่หลายคนน่าจะรู้แล้วนะนั่นก็คือ Big Mom นั่นเองนะเข้ามานะครับผมเป็นสายโล่แล้วก็เป็นทั้งสายวิ่งได้นะก็จะเป็นไฮบริดคล้ายๆกับเปลี่ยนสายได้แบบ ลูฟี่นะครับผมเป็นตัวที่สองนะที่สามารถเปลี่ยนสายได้แบบนี้นะก็มันน่าสนใจไหมนะแล้วก็มันดีหรือเปล่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ passive เป็นการวิเคราะห์เลยแล้วกันนะคือตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนหลังจากดูคลิปผมที่ on air แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนรู้ passive แล้วนะเพราะว่าน่าจะมีหลายช่องทำแล้ว แต่ว่าของผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับมันเก่งหรือเปล่า แล้วก็สำหรับผมแล้วถ้า first impression จากการดูเนี่ยมันมัน เรียกได้ว่ามันมันมันเก่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังคลิปนี้วิเคราะห์อย่างเดียวนะเพราะว่าตัวมันยังไม่เข้านะในวันนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกับข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ
足腰衰えてねえだろうな、ババア。
誰に口聞いてんだ小僧。俺の名を呼んだか。はっせよ、暗いな。ヘブンリーボンボン。奪ってみやがれ。フルゴラ、お前らに逃げ場はないよ。行くよ、メーザー砲。onepiecebountyrush。まんままんま。
เป็นไงบ้างครับดูไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวฟังความเห็นของผมบ้างนะครับว่าตัวนี้ มัน work หรือเปล่านะก็ก่อนอื่นนะต้องขอขอบคุณทางเพจชิลิ Channel นะครับผมแล้วก็ ทาง Channel ของชิลิด้วยนะก็ได้ทำการแปลเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะเพราะว่าก็ขี้เกียจจะอ่านภาษาอังกฤษนะก็ขอขอบคุณแล้วก็หยิบยืมกันมาเลยทีเดียวนะก็ตัวละครนี้นะผมสามารถเล่นได้สองสายนะครับเป็นทั้งโล่แล้วก็เป็นทั้งวิ่งนะเป็นทั้งโล่แต่ว่าค่าตั้งต้นของเขาคือโล่แดงนะก็คุณต้องใช้เขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่า trait หรือ tag tag ที่ใช้กับโล่นะก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมเอออย่าอย่ามันจะคล้ายๆลูฟี่นะครับจะไปเล่น tag สายวิ่ง หรือว่าอะไรมันก็ไม่ค่อยดีนะเหรียญก็ต้องเป็นเหรียญสายโล่มาก่อนนะครับผมอันนี้อันนี้ให้อยากให้เข้าใจกันนะเดี๋ยวบางคนจะถามอ้าวโล่เป็นวิ่งมันก็ต้องใช้เหรียญสายวิ่งหรือเปล่าไม่ใช่นะ เพราะสายวิ่งเขาจะมี trait ของเขาอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะรีวิวในสิ่งที่รู้สึกว่ามันสำคัญนะอันดับแรกที่ผมรู้สึกว่ามัน work ที่สุดเลยนะ work ที่สุดก็คือเวลามีพวกนะปกติเวลาเราจะกันธงเนี่ยหรือเติมเติมเกจธงเนี่ยสายโล่เนี่ยถ้ามีศัตรูเข้ามายืนเนี่ยในธงเราเราจะเติมไม่ได้ แต่ว่าไม่มีผลกับตัวนี้นะเพราะเขาสามารถเติมเกจได้นะค่อนข้างโกงเลยนะแล้วถ้าเขาเป็นสายวิ่งล่ะเขาก็สามารถยึดธงถึงแม้ว่าศัตรูจะ ยืนในธงไงเข้าใจปะคือเขาไม่สนนะเขาไม่สนศัตรูเลยนะซึ่งบางคนบอกว่า trait เนี้ยมันก็เวลาใช้จริงมันจะยากหรือเปล่านะครับผมผมอยากให้คุณลองคิดว่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งนะเนื่องจากว่าสมมุติว่าศัตรูนะ มันออกันในธงอยู่นะหรือว่ากำลัง แบบบวกกับเพื่อนเราในธงส่วนเราเนี่ยหน้าด้านๆไปยึดธงแล้วยึดเร็วนะยึดเร็วแล้วเพื่อนยืนอยู่กำลังบวกกันอยู่ สามสี่ คนคุณว่าเกจธงจะลดเยอะไหม ลดเยอะฮะลดเยอะแน่นอนนะและยิ่งมีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความเร็วในการดึงธง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณลองคิด ให้คุณลองคิดว่าถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบ วิ่งไปดึงธงแล้วเพื่อนยืนอยู่สามคน อ่ะสองคนละกันเพื่อนยืนอยู่สองคนไอ้ trait ดึงธง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานไหมฮะทำงานนะแล้วเพื่อนอีกสองคนยืนหมายความว่าความเร็วในการยึดอ่ะแม่งยึดเร็วกว่าเมาโก้ยึดเร็วกว่าคิงนะต้องบอกก่อนนะว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์สักแค่ไหนกันเจียวเดี๋ยวก็โดน knockback โดนอะไรสมมุติไงสมมุติว่า คุณยืนแบบนั้นนะเกจธงมันจะเต็มไหมอ่ะมันจะมันจะลดไวไหมนะอันนี้อยากให้คุณลองไปคิดดูนะครับผมนะโอเคแล้วก็เมื่อกด skill หนึ่งเนี่ยจะลบ Max เอช พี ด้วยนะก็คือสถานะที่เป็น Max เอช พี ของแชงค์นะครับลดลดการตัดหลอดเลือดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเดียวที่ทำได้นะครับผมหมายความว่าปกติสายโล่เนี่ยถึงแม้คุณจะถึกยังไงก็ตามนะครับคุณมีโอกาสที่หลอดเลือดคุณจะโดนลดไปจนเหลือแบบ สองสาม พันอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะโดนตีทีเดียวตายเลยวันนี้แต่อันนี้จะไม่มีผลเลยนะถ้าบิ๊กมัมกด skill หนึ่งเปี้ยงไปเนี่ยนะมันก็จะทำการ ลดลบสถานะนี้ออกไปเลยนะเลือดก็จะกลับมาจากสมมติเหลือ สามพัน นะ max เอช พี เหลือ สามพัน ก็จะกลายเป็นเหลือ สองหมื่น เท่าเดิมเลยประมาณนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นอีกทีนะ ก็คือเมื่อเรานะครับผมสามารถทำ damage จากการติดไฟนะ หรือเผาใส่ศัตรูแต่มันถูกยกเลิกนะครับมันถูก cancel นะ อ่าพอมันถูก cancel เนี่ยด้วยฐานะแข็งแกร่งของศัตรูอะไรประมาณนี้นะมันจะทำให้กฐานะของ สถานะแข็งแกร่งของศัตรูเนี่ยถูกลบล้างนะก็สมมติว่าแชงนะครับผมคุณไป skill ใส่แชงหรือตีปกติก็ติดไฟได้นะอืมติดไฟได้ตีเปี้ยงอ้าวแล้วแชงมันไม่ติดอ่ะซึ่งมันต้องติดใช่ไหมพอตีปุ๊บอยู่ดีมันไม่ติดกลายเป็นว่าแชงแม่ง buff เสริมแกร่งของเขาเนี่ยหายเลยนะครับผมอันนี้ถือว่ามาแก้แชงนะมาแก้แชงนะครับผมถ้าเทียบกับคิงล่ะคิงก็คือโดนแชงตีนะครับแต่นี้เราต้องทำ
Nope.
damage ใส่แชงถูกไหมซึ่ง อ้าวมันก็ดีไงเข้าใจป่ะอย่างคิงเนี่ยคือต้องโดนโจมตีถูกไหมเราก็จะเสียพลังงานถูกไหมฮะเสีย เอช พี แต่ตัวนี้นะก็คือแค่คุณไปตีใส่แชงจิ้มนะสองสามจังหวะหรือว่ากด skill แล้วแชงหลบไม่ทันแล้วโดนอยู่ในฐานะเสริมแกร่งก็คือฮาคิอยู่เนี่ยคุณออกฐานะนี้ทันทีนะครับผมพร้อมกับลด buff ด้วย เออนะครับผมก็คือเอาง่ายมาแก้ burst damage นะครับจะเป็นสายโล่ที่มาแก้ burst damage จะเป็นสายโล่นะฮะที่สามารถลด buff เสริมแกร่งศัตรูที่จะทำให้สร้างประโยชน์ให้กับทีมด้วยเพราะว่าถ้าเกิดล็อกเป้าได้เมื่อไหร่แชงก็ลำบากเหมือนกันนะเออถ้าไม่หนีก็เหนื่อยนะครับต้องบอกว่าแชงก็จะกลายเป็นเหมือนโรเจอร์ทันทีนะครับก็คือโดนตีรัวๆนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะผมรู้สึกว่าเฮ้ย passive ตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะ เออเขาเรียกว่าดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วทีนี้หลายคนจะมองว่าอ้าวแล้วมันจะเก่งคือพี่ต้อพูดอย่างนี้คือมันเก่งใช่ไหมนะผมบอกเลยผมมั่นใจว่ามันเก่งนะครับมันค่อนข้างเก่งเลยนะ เอาละครับก็จบไปนะสำหรับการวิเคราะห์แล้วก็อธิบายเรื่อง trait ที่มันสำคัญมากๆเลยนะก็คุณคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะเอาส่วนตัวผมก่อนนะส่วนตัวผมก่อนที่ผมเอ่อตอนแรกที่เห็นตัวละครแล้วก็เห็นทั้ง skill เนี่ยผมเฉยๆเลยนะผมเฉยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะเออแต่พอนะครับผมพอเราเห็นเรื่องของ detail ของ passive ทุกอย่างเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โคตรน่าสนใจนะครับผมต้องบอกก่อนครับมันกำลังจะหมดยุคในส่วนของ buff เอ ที เค หรือว่าเป็นสาย burst damage แรงๆนะครับผมที่แบบเอ่อคอยหลบปาดคอยแบบรอ skill แล้วมาปาดนะเพราะตัวเหล่านั้นนะครับผมกำลังจะโดนแก้ทางด้วยตัวละครใหม่ๆที่ มีความสามารถในการล้างสิ่งที่เป็นเรียกว่าสถานะแข็งแกร่งแล้วก็ล้าง buff นะครับผมและแน่นอนครับผมตัวละครนี้ base คือโล่แดงนะมันก็จะมีความถึกมากๆนะครับถ้าลองคิดว่าถ้ามันเป็นสายหมัดมันอาจจะไม่ถึกนะครับผมแต่พอมันเป็นโล่แดงแล้วมันสามารถสลับเป็นวิ่งได้มันคือเลยกลายเป็นตัวละครที่เป็นอเนกประสงค์มากๆนะครับผมคุณสามารถยึดธงแล้วก็วิ่งได้โอเคสายหมัดจำเป็นไหมจำเป็นนะแต่ว่ากำลังจะหมดยุคในจุดสายหมัดที่ผมบอกนะที่ผมบอกตะกี้นะกำลังจะหมดยุคสายหมัดที่เอาแต่พลังโจมตีแรงๆ burst damage โหดๆตีแรงๆปาดทีเดียวตายมันกำลังจะหมดยุคเพราะสิ่งที่คุณจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือเป็นตัวละครที่สามารถทำประโยชน์ให้กับทีมได้ด้วยนะนั่นก็คือเรื่องของบิ๊กมัมนั่นเองนะผมไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมให้คะแนนตัวละครนี้ผมให้ไปทั้งหมดแปดเต็มสิบนะครับผมนี่คือยังไม่ได้เล่นนะต้องลองเล่นอีกทีเดี๋ยวผมจะให้คะแนนนะครับผมแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นสายโล่ No One ที่ขึ้นมา เทียบชั้นกับเซเฟอร์หรืออาจจะเหนือกว่าเซเฟอร์ขึ้นไปอีกเลยแล้วเกรดธงเติมได้ตลอดเติมเกินได้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์สำหรับทีมมากกว่าไคโดตัวเก่าซะด้วยซ้ำและจุดเด่นที่สำคัญที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นสายโล่ no one ที่สำคัญเลยนะเนื่องจากว่าเขานะครับผมโดยปกติสายโล่เนี่ยเมื่อเรานะครับเสียธงไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเราไม่สามารถใช้ trait ต่างๆความถึกของเราได้อย่าง เต็มร้อยนะฮะนั่นคือเราอาจจะมีโอกาสตายสูงแต่สำหรับบิ๊กมัมนั้นนะเมื่อคุณเสียธงต่อให้คุณเสียธงนะคุณก็สามารถที่จะแปลงเป็นร่างที่ขี่เอ่อโพเมเทอุสนะครับผมแล้วก็ ไปยึดธงได้นะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ทันทีนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันจะโดดเด่นมากกว่าสายโล่ตัวอื่นนะและเป็นจุดเด่นของเขานะ นะครับโอเคถ้าคุณคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับเดี๋ยวถ้าตัวละครมาแล้วมีโอกาสได้รีวิวนั้นจะนำมารีวิวเอาแบบตึงๆให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับบิ๊กมัมครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณชิลิชาแนลที่แปลให้ด้วยนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมสวัสดีครับ